ครับสวัสดีครับในช่องของดีเจกำลังตอนนี้มาที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตลอดชีพตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนของผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลบ้านดูโดยความดูแลของเทศบาลตำบลบ้านดูนะครับวันนี้ เป็นวันโอกาสดีวันหนึ่งวันนี้วันที่26วันศุกร์ที่26นะครับเนาะวันที่26มกราคม2566นะครับวันนี้จะมีจากของเปิ้นมาดูงานนะครับสวัสดีครับ เปิ้นจะมาดูงานมีพี่น้องต่างอบตหนองหอยเชียงใหม่และก็พี่น้องต่างอัน อบตไผ่สาลี จากอันจังหวัดนครสวรรค์เปิ้นมาพองานวันนี้มาดูแลงานกันวันนี้นะครับ วันนี้เมื่อจะมีกิจกรรมกันหลายอย่างกันอยู่ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสัก8 โมงปลายกันอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ช่วง8 โมงปลายกันอยู่ก็ต้องรอนะครับเดี๋ยวรอวันนี้รอทางคณะ ทางอัน อบตแรกนี่มาจาก หนองหอยนะครับหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่เป็นมาวันนี้นะครับตอนนี้จัดสถานที่ไว้หมดนะครับนักเรียนของผู้สูงอายุกำลังมากับแล้วครับตอนนี้นะมาเริ่มจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมกันไว้แล้ว ร้อนนะครับช่วงเจ้าเวลาประมาณ9 โมงปลายนะครับ เดี๋ยวสัก8 โมงปลายนี่ทางนักเรียนเขาก็จะอันเคารพนะครับธงชาติกันก่อน วันนี้ทางคณะทางพี่น้องทางอบตหนองหอยมา91ท่านด้วยกันและก็ช่วงประมาณ10 โมงนะครับ10 โมง 10 โมงปลายน้อยๆพี่น้องทางอันทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับภาคเหนือตอนล่างนะครับสุดเหนือตอนล่างนะครับคงจะมากันประมาณ120ท่านด้วยกันนะครับ ครับในช่องของดีเจคำแดนครับวันนี้ฝากกับบันเดยมาที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลบ้านดูครับ ครับก็วันนี้ก็ได้จากอัน นักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับมาติดตามผลงานที่ว่าเปิดมาออกนะครับเนาะออกเกี่ยวกับหู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลการปั๊มหัวใจ จากคณะสานุศาสตร์นี่นะครับแม่นก็ครับจากอันอาจารย์นะมาได้ตรงนะครับวันนี้เนาะวันนี้มีแนะนำอย่างพองครับวันนี้
วันนี้จากตีเฮามาทำกิจกรรมการ
ครับครับ
สอนการประเมินช่วยกันฟื้นคืนชีพแล้วก็ทำแผนวันที่
ครับ
12 มกราคมที่ผ่านมาเจ้าวันนี้เราก็จะมาติดตามประเมินผลกิจกรรมเจ้าว่า
ครับ ครับผม
ทางกลุ่มผู้สูงอายุอะค่ะเนาะยัง
ครับ
มีความรู้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนเจ้าถ้ายังขาดตกบกพร่องอย่างเราก็ได้เสริมความรู้เพิ่มเติมในวันนี้เจ้าค่ะ
อ๋อครับ เสริมความรู้ไปเนาะกับเฮามาฮื้อภาคปฏิบัติกรรมแล้วนะครับเนาะเกี่ยวกับความรู้กรรมแล้วตอนนี้เฮามาติดตามผลงานเฮากำหนึ่งว่าไปถึงไหนก็มีจะอันเนี่ยจะได้เนาะ
เจ้ามารอบแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แม่นเจ้าค่ะ
ครับครับก็ขอบคุณนะครับจากอาจารย์ยังก็ครับ
ค่ะ อาจารย์วรัญญามณีราชเจ้า
จากมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงไฮ้คณะสาธารณสุขศาสตร์เจ้า
ครับขอบคุณครับ ครับหลังจาก
แถวตรง
กิจกรรมตอนนี้เวลา8 โมงปลายนะครับ
เคารพธงชาติ
เคารพธงชาติครับเป็นกิจกรรมของอย่างหนึ่งของ
ธงขึ้น ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย
พี่น้องต่างอัน กลุ่มผู้สูงอายุแล้วมาดูนะครับ
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ครับตอนนี้ตำรักนักเรียนจะนักนะครับแต่ว่าช่วงนี้อันเปิ่งกำลังเดินทางมากันอยู่นะครับเมื่อคนเฒ่าคนแก่เปิ่งก็ทำกิจกรรมเดินทางกันมากันอยู่ ก็เลยอัน พอเป็นภาพมุมกว้างไปสักน้อยกันก่อนนะครับเนาะ นักเรียนประมาณ100กว่าท่านนะครับตอนนี้วันนี้กำลังมา กันอยู่เดี๋ยวเขาได้เตรียมตัวแล้วครับเพื่อว่าต้อนรับนะครับ นักเรียนผู้สูงอายุจากอบต.
ครับก็ ถือว่าวันนี้สำคัญนะ
หนองหอยนะครับแล้วก็
สำคัญนะครับมีมา รู้สึกจะเกือบ 300นะ
อำเภอไผ่สาลีจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับเชียงใหม่กับนครสวรรค์มาไล่เลี่ยกันนะครับประมาณ9
จำนวนแล้วประมาณเกือบ300 คนนะครับ
โมงปลายครับประมาณ9 โมงปลาย
ยังไงก็ช่วยกันครับ ทีมต้อนรับมี
กับทีมของอันหนองหอยเชียงใหม่จะมานะครับ
ยกมือขึ้นทีมต้อน รับส่งขึ้นรถ รับจากรถ ทีมต้อนรับนะครับผู้ชายก็จะมีผม มีท่าน ผู้หมวดแล้วก็ท่านบรรจบ ผู้ชายนะครับ3ท่านผู้หญิงก็ทีม สาวสวย แล้วทีมทางในก็ทีมนรากร น้องชมพู่นะครับอีกทีมนึงนะครับต้อนรับอยู่ตรงประตูเข้าอยู่ใจนะเขาเข้าแถวทักทายเรา ดีมากนะครับ เราอยู่เฉยนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือเข้าแถว
ตอนนี้ก็เข้าแถวอยู่หน้าเสาธงนะครับอบรมยามเจ้ากันอยู่
ประตูนู้นน่ะจะดีมากเลย
เยี่ยมเสมอนะครับตำราเขามีกิจกรรมออกกำลังกายช่วงนี้เดี๋ยวเขาต้องรอกับคณะมาเพราะว่าต้องรอกับคณะต่างอันพี่นั่งหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่มานะครับแล้วก็
นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมการนะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะตรงไหนไม่เรียบร้อยไปช่วยกันดูนะครับ ทั้งหมดแถวตรง
ประมาณ91 ท่านนะครับ
ซ้ายหัน หน้าเดินนะครับตามไปนะครับ
ตอนนี้เข้าห้องเรียนกันก่อนนะครับเข้าไปเพื่อไปรอต้อนรับนะครับเนาะ
สวยไปเลยสวยไปเลย
<laughs> เพื่อรอต้อนรับคณะดูงานจาก หนองหอยเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ตอนนี้พอสาวสวยๆชุดแดงนะครับเนี่ยชุดจังฟ้อนนางลำของกัน พิเศษของอัน ศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลมาดูด้วยนะครับวันนี้งามๆทั้งนั้นสวยงามมากครับวันนี้ ครับมีอุปกรณ์มีดมาจำหน่ายด้วยนะครับวันนี้มีดเกี่ยวกับในครัวเรือนของท่านนะครับมีดงกมีดงุมมีดงอนะครับ มีสาวๆงามๆนะครับมีนำสิ่งของมาต้อนรับพี่น้องทางเชียงใหม่และก็พี่น้องทางนครสวรรค์มาด้วยวันนี้ เป็นอาหารพื้นเมืองก็มีนะครับ เป็นกิจกรรมของอัน ผู้สูงอายุนะครับเนาะโรงเรียนมันดูนะครับ นี่เป็นอัน แจกัน นี่เป็นกระทงหงนะครับเนาะยังมาถึงหน้าแดนหยี่เดียว <laughs> เป็นบริฐาน โดยเฉพาะน้องล่าคนงามนะครับฮักเมาน้องล่าแม่ยิงชื่อล่ามะขามนะมะขามส้มก็
ส้มเจ้า
ส้มแหละ
ถ้าผสมคืนตังเจ้า
ถ้าผสมขึ้นตังไงเนาะ
ตึงหวานตึงส้มผสมหวานหมด้เจ้า
โอ น้ำปูเหรอ
น้ำปูนี่ถ้าบะหมี่คืนตังเจ้า
ตันละละละกล้วยจับกล้วยทอดข้าวเกรียบ
อันนี้เป็นข้าวฟื้นทอดเจ้า
ข้าวฟืนทอดอ๋อ
เป็นของพี่น้องไตใหญ่เจ้า
พี่น้องไตนะตัวเป็นไตก็ เกือบละ
เกือบไป
ครับ ข้าวเจ้าหอมกระเทียมผักกาดดุมผักกาดดองขนมข้าวต้มขนมมัน ฟักแก้วนะครับอันนี้ขนมอย่างขนมเตียน
ขนมจ๊อก
ขนมจ๊อกนะครับเนาะ
อันนี้ไส้เค็มค่ะอันนี้ไส้หวานค่ะอันนี้ข้าวสารค่ะลิตรละ25
ไส้แก่ อ๋อ ข้าวสาร
บาทค่ะ
ข้าวสารลิตรละ 25ข้าวนึ่งอะเนาะขาวนึ่งข้าวเจ้าข้าวเจ้าแหละ
ข้าว้เจ้าค่ะ ข้าวเจ้าขายถูกค่ะ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าใครถูกนะครับ
อันนี้ข้าวโพดหวานนะเจ้า
หวานมาเฮ้อน่ะ
หวานหวานขนาดเจ้า นี่ผลไม้เจ้า
<laughs> ผลไม้รวมเนาะอันนี้
ผลไม้รวมเจ้าจะหวานมีแอปเปิ้ลมี
มีผลไม้รวมกันด้วยนะครับบึดกันนะครับเนาะบึดต้องรอตังพี่น้องตังอันปุ่นมากันก่อน อันนี้ตังกำลังทยอยมากันครับกำลังทยอยมากันอยู่ อันนี้นักเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย <laughs>
นักเลง
ครับอันนี้เป็นจ้างฟ้อนของนักเรียนของกลุ่มผู้สูงอายุของศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลบ้านดูเป็นจ้างฟ้อนในน้ำอย่างก็
โข่งเนี่ย
ฟ้อนศิลามณีเนาะ
ยินดีเจ้า
สวัสดีเจ้าแจงหายนะครับวันนี้ฝนห้ามตกกันเนาะ อันนี้นักเรียนสารวัตรนักเรียนมาตัวนะครับหมดทางขวาเขานี่ <laughs> ครับ
เพราะว่ากลุ่มละอ่อนนี่เจ้า สไลไปหน่อย
ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ก็ ทีมงานของผู้ดูงานจาก ผู้สูงอายุจากพี่น้องหนองตองอบต.หนองตองไม่ใช่ไม่ไรก็หนองหอยสุมาเด้อครับนะพี่น้องหนองหอยมา <laughs> กำลังเดินทางมาถึงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ทางพื้นที่ในเจียงไฮ้นะครับแถวศูนย์การเรียนรู้ฝนก็เริ่มอ่อยลงมานิดน้อยแล้วนะครับตอนนี้มากันลักมากันหลายนะครับมาส่องกันรถบัสนะครับประมาณ91ท่านด้วยกัน ที่มาดูงานครับที่อัน ศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลบ้านดูนะครับ โดยอันท่านผอ.นะครับเนาะท่านผอ.พระพุทธของเขาบัดยินต้อนรับมาแล้ว